วันนี้จะเป็นตำนานสัตว์อสูรทางฝั่งเอเชียบ้านเรากันบ้างนะครับ ที่ในเอเชียเนี่ยมักจะมีความเชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในทุกสรรพสิ่งเลย ทั้งต้นไม้ ลำธาร ดวงดาว และก็ทิศ ใช่ครับ วันนี้เราจะพูดกันถึงสัตว์เทพของทิศทั้งสี่ในตำนานของเอเชียบ้านเราครับ และไม่ต้องพูดอะไรกันมาก ไปฟังกันเลย กับ Shishin สัตว์เทพประจำจตุรทิศ เรื่องราวของชิชินหรือสัตว์เทพประจำทิศเป็นตำนานจากประเทศจีนครับ แล้วแพร่กระจายไปทั่วโลก รวมถึงญี่ปุ่นด้วยที่รับเอาเรื่องเล่านี้จากจีนมาเต็มๆ ฉะนั้นคลิปนี้จะอ้างอิงตำนานเรื่องเล่าจากทางจีนและญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ มีการกล่าวตั้งแต่อดีตกาลครับว่า ชาวจีนได้มอบน่านฟ้าทั้งสี่ทิศไว้ภายใต้การคุ้มครองของซื่อหลิง หรือสัตว์เทพทั้งสี่อันได้แก่ มังกรที่ในตำนานจีนเขาจะเรียกว่ามังกรเขียว พยัคฆ์ขาว หงส์แดง และก็เต่าดำครับ ซึ่งมีคำกลอนเกี่ยวกับพวกมันเอาไว้ครับว่า สายมังกรเขียว ขวาพยัคฆ์ขาวครอง หงส์แดงนำหน้า เต่าดำสถิตยังเบื้องหลัง เรื่องราวความเชื่อนี้มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับศาสตร์พยากรณ์และคติความเชื่อในลัทธิเต๋าของชาวจีนครับ ที่สืบทอดกันมายาวนานนับพันปี ความเชื่อสัตว์เทพผู้คุ้มครองทั้งสี่ทิศของชาวจีนโบราณ เกิดจากการสังเกตหมู่ดาวบนท้องฟ้าครับ ที่มีการจับกลุ่มทิศทาง การเรียงตัวของหมู่ดาว แล้วเทียบกับลักษณะของคน สัตว์ หรือรูปลักษณ์ในตำนานของความเชื่อของพวกเขาครับ คล้ายกับการที่เรามองไปยังเมฆแล้วจินตนาการถึงสิ่งต่างๆนั่นแหละครับ ซึ่งชาวจีนโบราณก็ให้ทิศตะวันออกแทนกลุ่มดาวมังกรเขียว ตะวันตกแทนกลุ่มดาวพยัคฆ์ขาว ทิศใต้แทนกลุ่มดาวหงส์แดง และก็ทิศเหนือแทนกลุ่มดาวของเต่าดำครับ ซึ่งแต่ละทิศจะครองดวงดาวประมาณเจ็ดดวง รวมทั้งหมดแล้วเป็น ยี่สิบแปด ดวงครับ สัตว์เทพทั้งสี่นั้นต่างยึดครองน่านฟ้าทั้งสี่ทิศ กลายเป็นตัวแทนของทิศทั้งสี่ จนกระทั่งการมาถึงของศาสตร์แห่งธาตุทั้งห้าและภูมิพยากรณ์ ไม่ว่าจะด้วยฮวงจุ้ยหรือหยินหยาง เรื่องเป็นที่แพร่หลายไปทั่วโลก สัตว์เทพทั้งสี่และดวงดาวทั้ง ยี่สิบแปด ดวงก็กลายเป็นที่รู้จักในฐานะของเทพเจ้าผู้พิทักษ์ และเมื่อมาถึงสมัยฉินและฮั่น สัตว์เทพทั้งสี่ก็เป็นที่ยอมรับกันไปทั่วในฐานะตัวแทนของฤดูกาล ในยุคสมัยนี้ สัตว์เทพทั้งสี่ได้ปรากฏในศาสตร์วิทยาการของจีนหลากหลายแขนงครับ ทั้งดาราศาสตร์ภูมิศาสตร์และการทหาร ดังเช่นตำราพิชัยสงครามบทหนึ่งที่ได้กล่าวถึงการกำหนดทิศทางเดินทัพไว้ว่า การเคลื่อนทัพนั้น ซ้ายเป็นมังกรเขียว ขวาพยัคฆ์ขาว ทัพหน้าคือหงส์แดงและเต่าดำ คุมหลัง บัญชาการจากเบื้องบน นำปฏิบัติสู่เบื้องล่าง เนื่องจากผู้คนในสมัยนั้นต่างคุ้นเคยกับตำแหน่งของสัตว์เทพทั้งสี่กันเป็นอย่างดี ภายหลังจึงได้มีการนำประยุกต์ให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของธงนำทัพ ซึ่งความเชื่อเรื่องของสี่สัตว์เทพไม่ได้มีแค่เฉพาะในจีนเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งที่ที่ตำนานนี้ดังพอสมควรก็ได้แก่ประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งเป็นผลพวงจากการแลกเปลี่ยนและการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมนั่นเอง โดยสัตว์เทพทั้งสี่ของญี่ปุ่นจะเรียกกันว่าซิจินหรือชิชิน ซึ่งสัตว์เทพแต่ละตัวเป็นตัวแทนของทิศ ธาตุและฤดูกาล เหมือนกับทางจีนครับ เว้นมังกรเขียวที่ทางญี่ปุ่นจะเป็นมังกรฟ้า เรื่องเล่าของสัตว์เทพทั้งสี่นี้ถึงจะกำเนิดขึ้นจากความเชื่อของชาวจีน แต่ชาวญี่ปุ่นก็ปรุงแต่งขึ้นมาใหม่ให้มีชีวิตชีวามากขึ้นครับ โดยคติความเชื่อของชาวญี่ปุ่น ที่สัตว์แต่ละตัวมีหน้าที่คุ้มครองทิศประจำตัวของมัน โดยกำลังพร้อมกับพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าใครจะเทียบได้ ซึ่งเรื่องราวของสัตว์เทพในวันนี้ก็จะขอใช้ชื่อพวกมันตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะครับ เพราะมันเท่ดีและจดจำได้ง่ายกว่า ทีนี้ไปดูกันครับว่า เรื่องราวของสัตว์เทพประจำทิศแต่ละตัวจะเป็นยังไง พิเศษยังไงกันบ้าง เราไปฟังกันครับ เซริว มังกรฟ้า เซริว มังกรฟ้า สัตว์เทพแห่งทิศตะวันออก ตัวแทนแห่งฤดูใบไม้ผลิ สีประจำตัวคือสีฟ้าหรือสีเขียว เป็นตัวแทนของธาตุไม้ ตัวของมันแสดงถึงคุณงามความดี ความเหมาะสม ความสงบสุขและความมั่นคงของบ้านเมือง เซริวสามารถควบคุมดินฟ้าอากาศได้ และเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิ มักถูกใช้เป็นขั้วตรงข้ามกับหงส์แดง ซึ่งเป็นตัวแทนของจักรพรรดินีในตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นครับ แถมยังสามารถดูอนาคตได้อีกด้วย พลังอย่างเทพสมกับเป็นสัญลักษณ์แห่งจักรพรรดิ และบางเรื่องเล่าก็เชื่อกันว่า มังกรฟ้าคือผู้นำของเหล่าสัตว์จตุรทิศด้วยครับ รูปลักษณ์ของเซบริวในตำนานกล่าวกันว่า มันเป็นมังกรเขียวที่มีลำตัวเป็นงู หัวเป็นกิเลน หางเป็นปลา มีเขายาว มีเขา เท้าคล้ายกรงเล็บ รูปลักษณ์เป็นมังกรเหิน เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจ และเนื่องจากประจำอยู่ทิศตะวันออก ธาตุไม้มีสีเขียว จึงเป็นมังกรเขียวไปโดยปริยายครับ ในตำนานของจีน แต่ภาพจำที่คนรู้จักกันเยอะก็คงจะเป็นมังกร รูปร่างแบบจีน เลี้ยวยาวไร้ปีก สีน้ำเขียว บางวัฒนธรรมโดยเฉพาะญี่ปุ่น ก็ว่ามีสีน้ำเงิน เซบริวหรือมังกรฟ้า ในความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะครับ ถือเป็นสัตว์เทพพิทักษ์ที่ถูกเคารพอย่างสูงเลย ซึ่งจะมีสถานที่หนึ่งครับที่เด่นชัดมาก โดยที่บริเวณทางเข้าของคิโยมิสึเดระ หรือวัดน้ำใส ที่เมืองเกียวโต มีรูปปั้นมังกรตั้งอยู่ และมักจะมีงานประเพณีประจำปี เพื่อบูชามังกรจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอครับ ตำนานเล่าขานไว้ว่า การละครั้งหนึ่ง มังกรผู้พิทักษ์ได้ดื่มน้ำจากน้ำตกในวัดแห่งนี้ด้วยครับ ชาวจีนโบราณถือว่ามังกรเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจกษัตริย์ และเป็นสัตว์มงคลชนิดหนึ่งเลยครับ และตั้งแต่ยุคของจักรพรรดิเหลืองเป็นต้นมา มังกรก็กลายเป็นตัวแทนของผู้ที่มีเชื้อสายจีนทั้งมวล โดยเฉพาะเมื่อถึงสมัยราชวงศ์ฮั่น มันก็ปรากฏภาพวาดและตำนานเกี่ยวกับหวงตี้ หรือจักรพรรดิเหลืองที่ทรงมังกรเป็นพาหนะเหินบินสู่ท้องฟ้า มังกรจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งยงอีกด้วย ซูซาคุ หงส์แดง ซูซาคุหรือหงส์แดง สัตว์เทพแห่งทิศใต้ ตัวแทนแห่งฤดูร้อน มีสีประจำตัวเป็นสีแดง เป็นธาตุไฟครับ ซูซาคุถือเป็นตัวแทนของความโชคดี และความสง่างาม ยกย่องให้เป็นสัตว์มงคลตัวแทนของเพศหญิง ซึ่งมักถูกจับคู่กับเซริว ในฐานะความสมดุลตามธรรมชาติ ความสุขในการสมรส เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ บางตำนานบอกว่า หงส์แดงเป็นสัตว์วิเศษชนิดเดียวที่สามารถต่อกรกับมังกรได้อีกด้วย ว่ากันว่าซูซาคุมีลักษณะเด่นของนกห้าชนิดรวมกันครับ แต่ก็ไม่รู้นะว่าตัวไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆเลยก็ต้องมีหงส์กับนกยูงแน่นอนครับ มันมักอาศัยอยู่ในเทือกเขาสักแห่งหนึ่งทางแดนใต้ และมันไม่เคยแตะต้องสิ่งมีชีวิตใดเลยครับ มันยังชีพอยู่ได้ด้วยการกินเมล็ดไผ่เท่านั้น เรียกง่ายๆว่าซูซาคุเป็นมังสวิรัติครับ ซูซาคุได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าแห่งนกทั้งปวง มีคำกล่าวว่าเมื่อหงส์แดงบินผ่านที่ใดไป เหล่าวิหกทั้งหลายจะแสดงความเคารพ และมักมีการพูดถึงความงดงามของซูซาคุผ่านขนสีเพลิงที่ส่องสว่างแม้ยามค่ำคืน พร้อมกับเสียงขับขานอันน่าหลงไหลที่จะปรากฏตัวให้มนุษย์เห็นในยามมงคลเท่านั้น ซึ่งในตำนานญี่ปุ่นซูซาคุมักถูกเปรียบว่าเป็นโฮโอ นกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ของประเทศญี่ปุ่นครับ มันศักดิ์สิทธิ์ถึงขั้นที่มีหลายคนเคารพบูชา และถึงขนาดที่สร้างวัดให้กับมันเลยครับ ซึ่งวัดนั้นมีชื่อว่าคินคาคุจิ หรือวัดทอง ในอดีตว่ากันว่าวัดแห่งนี้เป็นที่สถิตของโฮโอ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูบนยอดของวัดสิครับ มันจะมีรูปปั้นของนกชนิดหนึ่งอยู่ข้างบน ซึ่งนั่นก็คือตัวแทนของโฮโอครับ แล้วยังกล่าวกันอีกว่าใครก็ตามที่ได้ดื่มเลือดของซูซาคุ จะมีชีวิตเป็นอมตะและน้ำตาของหงส์แดง ก็มีสรรพคุณในการรักษาบาดแผลและแก้พิษได้ทุกชนิดด้วย ซึ่งคล้ายกับตำนานนกฟีนิกซ์ตามความเชื่อของชาวตะวันตก เบียโกะ พยัคฆ์ขาว เบียโกะ พยัคฆ์ขาว สัตว์เทพแห่งทิศตะวันตก ตัวแทนแห่งฤดูใบไม้ร่วง เป็นธาตุโลหะ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับหลุมศพตามตำราจีน พยัคฆ์ขาวยังเป็นเทพแห่งการปกป้อง การคุ้มครอง เป็นราชาแห่งสรรพสัตว์ทั้งปวง รวมถึงเป็นราชันแห่งขุนเขาด้วย พยัคฆ์ขาวยังถือเป็นเทพแห่งสงครามและการต่อสู้ เป็นตัวแทนของอำนาจบารมีและความเคารพยำเกรง ในสมัยโบราณ พยัคฆ์ขาวถูกใช้เป็นชื่อหนึ่งของหน่วยกำลังรบ ถึงขั้นมีเครื่องประดับหยกที่เป็นรูปพยัคฆ์ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่เป็นแม่ทัพ แห่งองค์จักรพรรดิ มีอำนาจในการสั่งการทหาร เพียงแค่แสดงตราพยัคฆ์ขาวเท่านั้น ก็สามารถเรียกกองทัพจากทั่วทุกหัวเมืองได้ ดังนั้นพยัคฆ์ขาวจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งผู้บัญชาการและผู้จงรักภักดีด้วย นอกจากนั้น พยัคฆ์ขาวจะเป็นเทพที่คอยขับไล่เหล่าศัตรูของจักรพรรดิจีน แล้วขับไล่ภูตผีปีศาจร้าย ไม่ให้เข้ามาทำลายบ้านเมืองได้อีกด้วย เชื่อกันว่าพยัคฆ์ขาวเป็นเพียงสัตว์ในตำนานของราชวงศ์ฮั่น ผู้คนต่างเชื่อว่าพยัคฆ์ขาวเป็นราชาปีศาจมีอายุยืนมาก ตำนานได้กล่าวไว้ว่า คราใดที่พยัคฆ์ขาวมีอายุห้าร้อยปี มันจะลงมาเกิดหนึ่งครั้ง หางของมันจะกลายเป็นสีขาวทั้งหมด และจะเกิดเป็นมนุษย์ในช่วงที่มีจักรพรรดิจีนปกครองอาณาจักรด้วยความเป็นธรรมอย่างที่สุดเท่านั้น ในคัมภีร์แห่งถัง กล่าวถึงการลงมาเกิดของพยัคฆ์ขาวไว้ว่า พยัคฆ์ขาวได้ลงมาเกิดเป็นแม่ทัพในรัชสมัยของจักรพรรดิถังไถจง นามว่าหลัวเซิ่ง และมังกรเขียวได้ลงมาเกิดเป็นแม่ทัพต้านยุงฉิง ทั้งสองทำสัญญาเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันและเชื่อว่า หลังจากตายแล้วก็ได้ไปเกิดใหม่ในราชวงศ์ถังและราชวงศ์เหลียวครับ พยัคฆ์ขาวได้เกิดเป็นเชลเหลืองกุ้ย และมังกรได้เกิดมาเป็นเจ้าชายเหอสู่เหวิน และทั้งสองก็ได้เป็นศัตรูกันในชาตินั้น เกนบุ เต่าดำ เกนบุ เต่าดำ สัตว์เทพแห่งทิศเหนือ ตัวแทนฤดูหนาว เป็นธาตุน้ำ ในบางตำนานก็ว่ารวมธาตุดินเข้าไปด้วย สัตว์เทพตัวนี้จะถือว่าแปลกกว่าชาวบ้านเขาหน่อยครับ เพราะมันมักจะถูกสื่อออกมาในรูปของเต่าสีดำ แต่มีเกล็ดคล้ายงู ที่ถูกพันรอบตัวด้วยงูครับ ซึ่งสำหรับผมมันถือว่าแปลกไม่ใช่น้อย เพราะนี่ถือเป็นสัตว์เทพตนเดียวที่มีสองสิ่งมีชีวิตในตัวเดียวกัน เกนบุถือเป็นสัญลักษณ์แห่งลัทธิเต๋า และสัญลักษณ์ความศรัทธาอายุยืนยาว ความสุข มีความเชื่อกันว่าถ้าเกนบุอายุถึง หนึ่งพัน ปี จะสามารถพูดภาษาคนได้ และทำนายเหตุการณ์อนาคตได้ครับ กล่าวกันอีกว่ากระดองของเต่านั้นสื่อถึงหลังคาแห่งจักรวาล ความเชื่อแต่โบราณนะครับ มันมีการใช้กระดองเต่าในการทำนายทายทัก ซึ่งก็หมายถึงการให้เต่านำคำถามจากโลกไปสู่พลภพเพื่อนำคำตอบกลับมาอย่างโลกมนุษย์ อีกทั้งกระดองที่ใช้ก็มักจะมีสีดำ จึงปรากฏในรูปของเต่าดำ แล้วภายหลังจากที่ได้มีการขยายความออกไปเรื่อยๆ โดยเห็นว่าเต่าอาศัยอยู่กับน้ำ ทั้งแม่น้ำลำคลองน้อยใหญ่ไปจนถึงทะเลอันกว้างใหญ่ จึงได้รับการขนานนามให้เป็นเจ้าแห่งสายน้ำไปโดยปริยายครับ อีกทั้งเต่ายังมีอายุยืนยาวจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการมีอายุวัฒนะ ต้นกำเนิดและที่มาของเกนบุนะครับ ว่ากันว่ามันมีที่มาจากตำนานของจีนที่เล่าว่าส่วนวูเป็นเจ้าชายที่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของประเทศจีนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ เขาหลีกหนีผู้คนเข้าไปอาศัยอยู่ในภูเขาที่ห่างไกลจากสังคม เพื่อศึกษาศาสตร์แห่งลัทธิเต๋าในฐานะของนักพรตครับ จนกระทั่งเข้าใจว่าถ้าหากต้องการบรรลุความเป็นเทพเต็มตัวแล้ว จะต้องกำจัดสิ่งสกปรกทั้งในร่างกายและจิตใจไปให้หมด เขาเชื่อว่าในขณะที่จิตใจได้รับการฝึกฝนจนรู้แจ้ง แต่การกินอาหารทางโลกยังทำให้บาปหลงเหลืออยู่ภายในกระเพาะและลำไส้ เขาจึงตัดพวกมันออกครับ หลังจากนั้นก็นำไปล้างในแม่น้ำเพื่อชำระล้างให้มันบริสุทธิ์ และเมื่อทำเช่นนั้น กระเพาะของเขาก็ได้กลายมาเป็นเต่าปีศาจขนาดใหญ่ ส่วนลำไส้ก็ได้กลายเป็นปีศาจงู หลังจากนั้นปีศาจทั้งสองตนก็ออกอาละวาดทำร้ายผู้คนในเขตชนบท ส่วนบูจึงได้ทำการปราบพวกมันครับ หลังจากที่พวกมันถูกสยบแล้ว ท่านก็ให้พวกมันทำการชดใช้บาปของตัวเองโดยการให้เป็นข้ารับใช้ และกลายมาเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของเขาในที่สุด จริงๆในบางเรื่องเล่าก็บอกว่ามีสัตว์เทพตัวที่ห้าด้วยนะครับ นั่นก็คือโอริวหรือห่วงหลงในภาษาจีน มันเป็นมังกรทองครับ ในบางตำราบอกว่าเป็นตัวแทนของธาตุดินหรือไม่ก็ทอง และจุดที่มันประจำอยู่ก็คือศูนย์กลางของสวรรค์ แต่มันไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่ครับในตำนานของชิชิน หรือสัตว์เทพประจำทิศ ก็เลยขอพูดถึงแค่นี้แล้วกันครับ เอาละเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าออกเสียงผิดหรือตกข้อมูลอะไรไปต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมของชิชิน และอยากให้ทำเรื่องอะไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ และก่อนจะปิดคลิปก็ขอช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องเล่าตำนานใหม่ๆจากทางเรานะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละ ไปก่อน สวัสดีครับ